ครับมาต่อกันในข้อที่ 20 นะครับ ข้อ 20 ก็มีรูปให้เรียบร้อย ก็แกว่งลูกตุ้ม ให้ หมุนเป็นรูปกรวยนะครับรูปกรวยอันนี้มันไม่ใช่หมุนแบบ เป็นแกว่งไปแกว่งมาไม่ใช่งั้น จะไปเป็นลักษณะเป็นกรวยนะครับ จัดให้ปลายข้างหนึ่งตึงให้กับที่แกว่งเชือก ให้ลูกกลมเคลื่อนที่เป็นวงกลมในแนวระดับ โดยเชือกทำมุมเซตากับแนวดิ่งดังรูปอัตราเร็วเชิงมุมของลูก กลมเพิ่มขึ้นทีละน้อยและเส้นเชือกทนแรงตึงได้มากที่สุด100นิวตัน เส้นเชือกขณะ จะขาดเมื่อมุมเซตามีกี่องศา เราก็จะถามในสถานะที่ว่าแรงตึงเชือกมีค่า100นิวตันนะครับ เชือกจะขาด เซตากี่องศาแล้วก็อัตราเร็วเชิงมุมเท่าไหร่ ครับ โจทย์มี ให้มาดังนี้นะครับ เอาลองมาดูกันนะครับ เขา บอก อะไรมาบ้างนะครับฐานะที่เขาบอกมา เขาให้มุมเป็นมุมเซตา นี่นะครับ ให้มวล มา2กิโล ให้ความยาว L ตัวนี้มาเท่ากับ2เมตร ครับ ให้เส้นแรงตึงในเส้นเชือกเขาให้มานะครับ มากที่สุดเนี่ยเขาให้มา100นิวตัน เขาถามหาสิ่งที่เขาถามหาคือ เซตาเนี่ย ครับมีค่าเท่าไหร่ แล้วก็ความเร็วเชิงมุมมีค่าเท่าไหร่ เรามาพิจารณาตัวนี้ดูนะครับก็จะเห็นว่า free body diagram ก็จะมี mg มี t มุมเซตา นี้กับมุมเซตานี้ก็อันเดียวกัน ครับ พิจารณาแนวดิ่ง แกน y นะ ซิกมา fy ก็เท่ากับ 0 เราก็จะได้ว่า t cos เซตาเท่ากับ mg เป็นสมการที่ 1 ซิกมา fc เท่ากับ mac เราก็จะได้ว่า t sin เซตาเท่ากับ อะไร mac ใช่ไหม mac อันนี้ เราเอา ac แบบ v 2ส่วน r หรือว่า โอเมก้า2 r ดี ก็ในขั้นแรกเราเอา v 2ส่วน r ก่อนเนาะ เป็นสมการที่ 2 ส่วนความเร็วเชิงมุมเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ เอา2หาร1 2หาร1ก็จะได้ tan เซตา เท่ากับ นะครับ ตัวนี้หารตัวนี้นะ ตัวล่างหารตัวบน ก็จะเป็น tan เซตาเท่ากับ v 2ส่วน rg ทีนี้ เขาบอกมุมมาไหมเขาไม่ได้บอกมุมมา เขาบอก ความเร็วมาไหมเขาก็ไม่ได้บอกมาอีก บอกมานะครับ มันติดทั้งมุมเซตาทั้ง g ทีนี้วิธีการเราจะหายังไงล่ะ ในเมื่อมันติดแบบนี้ ครับก็ลองมาพิจารณา ตัวนี้ดูนะครับ แรงตึงเชือกไปทางนี้ แรง mg ไปทางนี้ อันนี้คือแรง นะครับนี่มุมเซตาอย่างนี้ อันนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ครับ ตอนนี้เป็น t cos t sin ใช่ไหมอันนี้เป็น t sin t เฉยๆอย่างนี้ อันนี้เป็น t sin ทีนี้เราก็จะ หาอะไรได้ในถ้าเราเขียนอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเอาค่าแทน เราก็จะเป็น ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดข้ามชิดก็จะเป็น t sin เซตาหาร mg มันจะได้อะไร ก็หา อะไรได้บ้างนะครับ เราเอา ลองดูนะครับก็ลองดู ถ้าจะเอาอย่างอื่นดูซิว่าเอาอะไรดีเอาค่า ไซน์คอสดูซิข้ามฉากชิดฉากชิดฉากนะชิดฉากก็คือคอส เซตาเท่ากับ ชิดฉากก็คือ ด้านประชิดมุมคือด้าน mg ด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้าน t mg หารด้วย t นี้ได้ไหม อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับสังเกตว่า เราจะหาวิธีไหนแค่นั้นเอง มันแล้วแต่เราว่าเราจะหาวิธีไหนทีนี้ sin อันนี้ tan อันนี้ g มีใช่ไหม g ติดตัวแปรคือ ติดตัว ไซน์กับ tan ใช่ไหม2ตัวใช่ไหม ก็ย้ายหามาก็ไซน์คือ cos ไซน์หาร cos tan คือไซน์หาร cos นี่หารไซน์เอา นี่มันลึกลับซับซ้อนกว่านะเราเอาเลือกตัวนี้ดีกว่า cos เท่ากับ mg หาร t อันนี้ก็ทำได้นะครับ อันนี้ผมก็ทำได้ ผมเลือกตัวนี้นะ ก็จะเป็น cos เท่ากับ mg หาร t ก็ cos theta เท่ากับ mg ก็คือ m คือเขาให้มวลมาเรียบร้อย 2 g คือ 9.81 9.8 นะขออภัย ในระดับมหาลัยเขา ผมมักจะติดบางทีเขา ถ้าไปเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยเขามักจะ ให้ใช้ 9.81 เป็น ที่เท่าไหร่เขาบอกมาเรียบร้อยใช่ไหมครับว่า ความตึงเชือกแรงตึงเชือกนั้น100 นิวตัน ครับ เราก็จะได้ cos theta เนี่ย 0.196 นะครับ ทีนี้เราก็ไปหามุมเซตาว่าเท่าไหร่ เซตา ไม่ใส่องศา เซตานี่ได้เท่ากับ 78.7 78.7 องศานะครับ ทีนี้ ค่าไซน์ เมื่อ cos เซตาก็ 0.196 ที่จริงก็เปิด ค่ามุมตัวนี้เลยก็ได้ค่าไซน์ 78.7 องศากับเท่าไหร่นะครับ หรือวิธีหาไซน์เราก็หาอย่างนี้ก็ได้ 1 ลบด้วย 0.196 ยกกำลัง2ถอด square root ออกมานะครับ มันก็จะได้อยู่ 0.9806 นี่คือค่าไซน์ ทีนี้แทน เราก็จะหาแทนก็คือไซน์เซตาหารคอสเซตา อันนี้ คำตอบแรกเราได้แล้วนะครับ คือมุมตัวนี้นะครับ 78.7 องศา แทนเซตาเราก็จะได้ ไซน์เซตาคอสเซตาก็คือ 0.9806 หารด้วย 0.196 นะครับ ก็จะได้ 5.0 ประมาณนี้ นะครับแทนเซตาได้ 5.0 ทีนี้แทนเซตา เมื่อกี้แทนเซตาแล้วกับ v ยก2ส่วน rg ใช่ไหมครับ เราก็จะได้ 5 ก็เท่ากับ v ยก2ไม่ทราบค่า r คือ เขาบอกมา 2 เมตร g คือ 9.8 v ยก2ก็เท่ากับ ย้ายนี่ขึ้นไป คูณนี่ก็5คูณ2ก็เป็น10คูณ 9.8 ก็เป็น 98 v เดียวก็เท่ากับ 9.9 อันนี้ถอดรูทออกมา เมตรต่อวินาที ครับ แต่อันนี้มันไม่ใช่คำตอบนะครับ แต่ทีนี้คำตอบที่เขาต้องการจริงๆก็คือ อัตราเร็วเชิงมุมใช่ไหม เมื่อทราบความเร็วอัตราเร็วเชิงเส้นก็ทราบอัตราเร็วเชิงมุม สัมพันธ์กันด้วย v เท่ากับโอเมก้า r ใช่ไหมครับ v เท่ากับโอเมก้า r ดังนั้นโอเมก้าเท่ากับ v ส่วน r นั่นก็คือ 9.9 หารด้วย 2 มันก็จะได้อยู่ 4.95 โอเมก้าก็เท่ากับ 4.95 หน่วยเป็นเรเดียนต่อวินาที ครับ สำหรับข้อนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ